ส่วนมากเขากินกันคนเดียวพี่
เจ็ดโด
ผมเคยทำไว้4 นาที 50เฮ้ยเดี๋ยวพี่ลองเช็คเส้นก่อนนะว่าตรงตามคอนเซ็ปต์ป่ะ บะหมี่ลากรสอ่ะ
ตอนนี้เปลี่ยนแล้วนี่
เปลี่ยนแล้วเป็นแบบเป็นพวกพุทธคุณละสายกระบุญสายอะไรอย่างเงี้ยละเป็นบะหมี่มัตตสังบะหมี่มัตตสัง
สายบุญ สายบุญ
ถ้าใครท้องก่อนอ่ะจะไม่โดนตัดหัวเข่าไปทำน้ำซุปตัดหัวเข่าไปทำน้ำซุปตัดหัวเข่าไปทำน้ำซุป
อันนี้ในตำนานเลยนะเข้าคนงานเนี่ยอันนี้แบบมาเป็นคอเลย
ก็ถ้าสังเกตเนี่ยไอ้นี่เดินขาไม่เท่ากันละลองถ่ายดูได้เดินขากระเพกว่าหัวเข่าไปต้มซุป
อืม
อร่อย
เหนียว
53วิแต่อย่างเงี้ยน่าจะ4 นาที
4 นาทีหมด
ตาย ที่ว่าคนลาออก
เฮี้ยงจริงเลย สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนักกล้ามหมื่นแคลนะครับผมวันนี้เรามากันที่ฉะเชิงเทรานะครับผมแล้วก็ของดีประจำจังหวัดนะครับผมเราจะพลาดร้านนี้ไปไม่ได้เลยมิชลินสตาร์4ดาวนะครับผม
สี่ดาวเลยเหรอ
4 ดาวครับผมอันนี้ผมเพิ่งตั้งเองเมื่อกี้นะครับผมอันนี้เราอยู่กันที่หน้าบะหมี่ชุนฮัวครับผมนี่ คิวยาวไหมครับผมเราจะเจอยูทูบเบอร์ร่างยักษ์ซึ่งช่วงนี้ช่องเชิงไม่ทำแล้วเพราะว่าขายบะหมี่ไม่ทันครับผมเขาบอกว่าวันนี้เราจะได้กินสุดยอด น้ำซุปหัวเข่าคนงานในตำนานเดี๋ยวไปดูว่าหน้าตามันจะเป็นเยี่ยงไรนะครับผมเดี๋ยวเราข้ามไปหาพี่ยนต์กันดีกว่าครับดู
นะครับเดี๋ยวมา
เดี๋ยวเรามาดูนะครับผมว่าที่ต่อแถวนี่คือหน้ามาหรือเปล่านะครับผม
นี่ครับนี่ครับ
หน้าคุณนะ
เอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 ที่ต่อคิวก็ผมว่าหน้าม้า
จ้างมา
สวัสดีครับพี่ยนต์สวัสดีครับ
มาทำอะไรกันครับเนี่ย
มาผมอยากมาลองชิมบะหมี่ร้านพี่มากเลยอันนี้เพิ่งได้มิชลินสตาร์ใช่ไหมครับ
ได้ มา5 เส้นครับเขาแถมมาเส้นไปซื้อ4 เส้นเขาให้มาเส้น
อ๋อ
แต่มันยางมิชลิน
อันนี้
คนละอันเนี่ย
ที่ยืนอยู่นี่หน้าม้าหรือเปล่า
เฮ้ยหน้าหมาจ้างมาเลยเมื่อกี้
จ้างมาที่เต็มร้านนี่ดูเยอะแยะนี่คือหน้าม้า
เขา หน้าหมาหมดครับ
อ๋อหน้าม้าหน้าม้า
นอกจากคนเยอะแล้วเนี่ยยุงยังเยอะอีกนะครับร้านนี้ใช่
ยุงเยอะๆครับ แต่ว่า feel กูตอนนี้คือกูอยากแดกข้าวกะเพรามีไหมพี่
ทำไมไม่ไปกินฝั่งตรงข้าม
เข้ามาทำไม
อยากกินร้านพี่อ่ะ
เดี๋ยวผมจัดจัมโบ้ให้2 ชามเลยเป็นข้าวกับหนึ่งแล้วก็บะหมี่หนึ่ง กินอะไรมากันยังครับพี่เดี๋ยวมันจะเหลือครับ <laughs> อย่าพูดดังครับ
สโลแกนเลยนะพี่สโลแกนอะไรนะ
กินปุ๊บขี้ปั๊บกินปุ๊บขี้ปั๊บครับผม
กินปุ๊บขี้ปั๊บ อันนี้คือรวมสุดยอด
ครับเป็นเมนูแบบเป็นเมนูหลักของร้านละวันหนึ่งก็ออกประมาณ2 ชามสองอะไรเงี้ย
สองชามอยู่ได้แล้ว
อยู่ได้ละ 300
อยู่ได้แล้ว 300มาอันนี้ก็จะรวมแบบรวมมาให้เลยไซส์ใหญ่มีหมูแดงหมูกรอบเป็ด
ใช่ เป็ด ไข่ปู
ไข่ ปู
เนี่ย
ชามนี้นี่อยู่กี่บาทนะพี่จานนี้
150
โอ้นี่กินกันได้ประมาณแบบ3 คนเลยนะครับกี่คน
ส่วนมากเขากินกันคนเดียวพี่
เจ็ดโด
ผมเคยทำไว้4 นาที 50
4 นาที 50
ผมอาจจะต้องท้าใช่เฮ้ยเดี๋ยวพี่ลองเช็คเส้นก่อนนะว่าตรงตามคอนเซ็ปต์ป่ะ
ได้ดีได้ดีได้ดี
บะหมี่ลากรสอ่ะ
ตอนนี้เปลี่ยนแล้วนี่
เปลี่ยนแล้วเป็นแบบเป็นพวกพุทธคุณละสายกระบุญสายอะไรอย่างเงี้ยละเป็นบะหมี่มัตตสังบะหมี่มัตตสังถ้าศพไร้ญาติมาเบิกได้เลยผม
สายบุญ สายบุญ
support อยู่
นี่คือกูกำลังจะกินบะหมี่เขาด้วย กูกินลงไหมเนี่ย ไอเดี๋ยวจานเนี้ยผมจะกินแบบว่าจับเวลาใช่ไหมแต่เดี๋ยวจานเนี้ยผมจะกินแบบว่าชิวๆแล้วกันนะ
เฮ้ยพี่เอาสองเลยเหรอ
เอาสองดิ
อ๋อโอเคไม่ตายอะไรที่ร้านผมใช่ป่ะ
ไม่ตายก็เหมือนตายมากินบะหมี่ร้านนึง
มันมีคนมากินอย่างเงี้ยพี่แล้วแม่งลุกไม่ได้แม่งนั่งเป็นชั่วโมงอะนั่งเฉยๆอะ
จริงเหรอ
เออเขาบอกเขาไปไม่ได้ไปไม่ได้ เหมือนเหลือมแดกหมาเข้าไปแล้วมันเลื้อยไม่ไหวอะ
<laughs> เดี๋ยว ว่าแต่เยอะนะอันนี้คือใช้บะหมี่กี่ก้อนไม่รู้เลยเอาตามความสะใจเลย
ไม่รู้ ว่าสัจใจของผม
แน่นกูบอกเลยอะ ชามก็หลุมลึกด้วยนะชามนี้พี่อ้นทำไว้4 นาที
50
50ผมขอน้ำเปล่าก่อนได้ไหมพี่
ได้ได้หนู
ผมกลัวบะหมี่ติดคอผมตายไม่กินหวานนี่
น้ำเปล่าขวด น้ำเก๊กฮวยก็ต้มเองนะครับร้านผมอ่ะ
นั่นดิ
น้ำเก๊กฮวยนะครับผมต้มเอง 25 บาท
ใช่ ใช่25 บาทโค้กก็ต้มโค้กต้มเอง
ผมต้มเอง
ไม่ใช่แล้ว
ใช่ครับ
ผมก็ไม่ใช่ละ อันนี้ในตำนานเลยนะเข้าคนงานนี่แบบมาเป็นข้อเลย
ก็ถ้าสังเกตเนี่ยไอ้นี่เดินขาไม่เท่ากันละลองถ่ายดูได้เดินขาก็เพกว่าหัวเข่าไปต้มซุป
ในหัวเข่าอันนี้หัวเข่าคนงาน
เดินหนีแล้ว <laughs> กดโดนอีกข้าง
กินแบบว่าเรื่อยๆดีกว่า
กินเรื่อยๆพี่
แต่จับเวลาดูนะโอเค
5 4 3 2
ไป ครับ
ไม่ต้องรีบพี่ไปเรื่อยๆจับเวลา
โอ้ย
โอ้ อร่อย
เหนียว
หอมอีก
ฝืดด้วย
<laughs> ที่ปกติพี่กินเยอะไหมเวลาเล่นกล้ามต้องกินเยอะใช่ไหม กินเยอะแต่ขนาดผมไม่เล่นกล้ามผมยังกินเยอะเลยแล้วพี่เล่นกล้ามไม่ดูดิ เพิ่ง53 วิเอง ได้อีกยาวๆ
53เหรอ
53 วิแต่อย่างเงี้ยน่าจะ4 นาที
4 นาทีหมด
ตาย เอาชาไหมพี่เดี๋ยวผมสั่งไปเลย
พอ แหนมเป็ดอร่อย
ถ้าเฝืดราดเพิ่มแต่พี่ไม่ค่อยปรุงใช่ไหมปกติ
น้ำเป็ดผมชอบมากเลยอ่ะ
กินเล่นไหมพี่น้ำเป็ด
ผมจะเบาหวานแดกก่อน
เอาไหม ใครไม่รู้นึกว่ากินเอาใจเนี่ย เดี๋ยวคนมาลองกินโอ้โหเฮียไม่เห็นอร่อยเลย2 นาที 18แล้วพี่4 นาทีทันไหมน่าจะ
ไม่น่าทันนะ
นี่แล้วผมทำไม่ได้ไงวะวันนั้น
เร็วมากเลยนะ
น่าผมน่าจะเก่งอะไรผมพอทราบอยู่
ไม่ทำตัวไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
แต่ได้วันนี้อีฟไม่มาติดหญิงไงพาผู้หญิง ไปเที่ยวถ้าวันไหนซื้อจะไม่ค่อยตอบไลน์วันไหนซื้อกินแบบว่าเงียบเลย
เงียบเลย
หลักๆคือผมทำกินเล่นนะ แล้วพอดีมีลูกค้ามาเห็นเขาบอกเขาอยากกินแบบเนี้ย
อ๋อ
ผมก็เลยเฮ้ยหรือว่าจะทำขายดีวะอะไรเงี้ย
มันเยอะนะเว้ย
4 นาทีครึ่งนะครับ เพราะเดี๋ยวมีข้าวอีกจาน แล้วพวกพี่ๆกินอะไรบ้างเดี๋ยวผมสั่ง
ไม่ต้องนะ
อ๋อให้เขาช่วยกินเลย นี่ว่าควรลาออก
เหี้ยจริงเลย
อุ้ยหมดจริงนะเดือดนะ
ชีวิตกูเนี่ยจะหมดแล้วเนี่ย มึงดูหลุมทามดิเหี้ย
โอ้แล้วไอ้พวกนี้มันเห็นกล้องนะมันก็โป้ให้อีกมันเป็นอ่ะ
อ๋อ ไม่น่าละ
ความดันขึ้นไหมพี่ไม่ใช่ฮะเหงื่อออกเต็มไปหมดเลย
ร้อนร้อน
นึกว่าความดันขึ้น
นะครับ
เอาไข่มาใส่จานนี้อะไรพี่เดี๋ยวพี่ต้องกินจานนี้อีกไง
อืม
โอ้โหต้องหยุดเวลา10 นาที 27
อืม อันนี้ไม่ทำสถิติบะหมี่
อ่า
ลองเคยทำข้าวไหม
เคยแล้ว
กี่นาทีพี่
หลังๆหมอให้ลดข้าวไงพี่
อ๋อ
เอารสแป้ง
ใช่ เออลดข้าว
เดี๋ยว
ไม่เดี๋ยวผมไม่ทำจัมโบ้มากินเป็นเพื่อน
อ๋อ
นี่เรื่องจริง
ครับ
ยืนยันได้ไม่โกหกเลย
ว่า
ผมถามคำเดียว
ครับ
ห้องน้ำอยู่ไหนพี่
<laughs> โรงพักครับผมต้องข้ามฝั่งมาเลยเหรอพี่
จริงปะ จริงปวดขี้จริง
แสดงว่าหมี่เก่าผมว่าหมี่เก่า
จริงเดี๋ยวไปเข้าน้ำก่อนได้ปะ
ใช่มันเคลียร์ จริงเคลียร์สต็อกไม่หมดไงไปเดี๋ยวผมพาไป
ปวดขี้จริง ไปขี้จริง
จริงเหรอเนี่ย
จริงปะเนี่ย ไม่จริงเหรอจริงนึกว่าหลอกเล่น
ปวดขี้เนี่ย กินปุ๊บขี้ทันควัน
ตอนนี้เขาก็เชื่อไปใหญ่แล้วบะหมี่ขี้แตกของจริง
อันนี้เดี๋ยว เรามาดูว่าอันนั้นที่พี่อ้นกินไปนี่สมัยก่อนเลยนานมาแล้ว
ใช่3 ปีได้ละ
3 ปีมาแล้วเดี๋ยวมาดูว่าตอนนี้อีเตอร์อ้น
เจออ้นครับ
จะเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับผม
คู่แข่งอีเตอร์โอ๊ต
อีเตอร์อ้น โอเคมา 3 2 1ไปครับ
มาเดี๋ยวเรา อยู่ดีๆมาหาเรื่องกินทำไม
เป็นไงครับ
ไม่ต้องเคี้ยวเยอะ
น้องเคี้ยวเยอะ
ร้อนนุ่มอยู่แล้ว
อ๋อมันนุ่มอยู่แล้ว อันนี้จริงๆมองพี่อ้นข้างๆนี่คุณนึกว่านั่งแดกกับพี่แดกบิ๊กแอส พี่อ้นต้องเร่งแล้ว นาที16นะเนี่ยพี่
กินยากขนาดนี้เหรอวะเนี่ย ลืมบอกมันไม่ต้องทำมาเยอะโอ้โหไม่ได้ทำเอาใจ
มันมีชุนฮั้วเปิด4 โมงปิดเที่ยงคืนนะครับผมแต่ว่าถ้าช่วงนี้ก็จะปิดเร็วหน่อยครับผม
ถ้าวันไหนตำรวจลงก็ สองทุ่มครึ่งผมก็ต้องมูฟแล้ว
ยังลงอยู่ตรงข้ามเลย
โอ้โหทำไมมันใส่บะหมี่ออกมาให้เยอะจัง
3 นาทีแล้วพี่
ไม่น่าได้แล้ว
อันนี้เป็นบะหมี่รุ่นเดิมหรือเปล่าช่วงนี้มันจะเหนียวขึ้นอย่างที่บอกว่าเขาเอาไป ปลูกเลยนะ
มัตตสัง
มาตาสังมันก็จะต้องเหนียวหน่อย
ใช่ เป็นสายบุญ
อ๋อคุณภาพต้องดีขึ้น3 นาทีจะ4 นาทีแล้วพี่
ผมยอมพี่อะ
นะ
ผมยอมเดี๋ยวผมเลี้ยงไง พี่ชิมข้าวเลยเดี๋ยวข้าวแห้งกินพร้อมๆกันนี่แหละ
พร้อมๆกันนี่แหละ
ตายพร้อมกัน
ตายพร้อมกันอันนี้เป็นทีเด็ดเลยที่พี่อ้นให้มาโอ้
ใช่ครับสะโพก
อ้วนไหมเนี่ยพี่
ไม่อ้วนพี่เป็ดร้านผมเป็นลดน้ำหนักตั้งแต่แบบเลี้ยงเลยให้เขาเลี้ยงด้วยแบบธัญพืช
อ๋อเยี่ยมันโคตรเจ๋งอ่ะ
ใช่ครับ กินเวย์อ่ะเป็ดกินเวย์ทุกตัว
เฮ้ย
แต่กินเวย์ด้วยเหรอ
ใช่
มา
ไม่อ้วนแล้วพี่
วิน่าเนื้อแม่งแข็ง กล้ามเยอะ
อ๋อกล้ามเนื้อเยอะ
ข้าวแบบจับลงไปนี่แบบ
ลึกพอกันไหม
เฮ้ย
ถ้าบางคนไม่อยากกินชามใหญ่เราก็ ชามละ35ปกติทั่วไปนะ35 บาท
กูยังมวนท้องเลยนะ
อ๋อ
ไม่ได้อิ่มนะแต่มวนท้อง
สงสัยนะ ผมน่าจะใส่สารบอแลกเยอะไปนิดนึง
7-8 นาทีแล้วครับคุณใช้ตะเกียบคุณก็เลยกินช้าหรือเปล่าผมใช้ช้อนแล้ว
โอ้โหอ้วกเลยถ้าผมใช้ช้อนผมอ้วกไปนานแล้วพี่
10 นาที ผมกินไปเท่าไหร่นะ
10 นาที
10 นาทีหน่อยๆเหมือนกัน
เหมือนกัน
อันนี้ยังไม่หมด อันเนี้ย
ผมยอมพี่
เดี๋ยวผมมา ผมจะไปขี้
อีกรอบอีกเหรอ ถ้าใครท้องก่อนจะไม่โดนตัดหัวเข่าไปทำน้ำซุปตัดหัวเข่าไปทำน้ำซุปตัดหัวเข่าไปทำน้ำซุป
ทำไมอ่ะ
ก็มันติดท้องเราไปทำบาปได้ไงเรา
แล้วไม่ท้องนี่คือไม่บาป
บาป
แต่ว่าร้านเนี้ยผมชอบน้ำเป็ด
สมุนไพร17 ชนิดคั่วให้มันหอมก่อนแล้วไปเคี่ยวอีก 4-5 ชั่วโมงอันนี้จริงจังนะเนี่ย
รอนะ
เชื่อไหมเนี่ย
ไม่เชื่อ อันนี้คือ ชามละ150 บาท
ใช่ครับ
แบ่งกัน3คนจะตกอยู่ที่คนละ50 บาท แต่ถ้าเกิดมาสั่งจานแยกจานละ35 บาทก็คิดเอาแล้วกันว่าจะทำแบบไหน
ก็ ใช่แล้วเพราะคนต้องกิน2 ชามอยู่แล้วใช่ไหมหนึ่งคน
เพราะว่าให้น้อย
ครับ
นะถ้าอยากจะมาก็
หน้าโรงพักแปดริ้วครับ
แนะนำว่า ใช่ถ้าขี้ไม่ออกท้องผูก
ก็
มาได้
ครับผมมาร้านผมเดี๋ยวผมดูแลให้เคสพวกนี้
มาเนี่ย อันนี้ก็เปิดปิด4 โมงถึงก็หมดเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นอ่ะ
5 ทุ่มเที่ยงคืน
ถ้าตำรวจลงก็จะปิดเร็วหน่อย
ปิดเร็วครับ
ก็2 ทุ่ม
ถ้าบ่อนเปิดวันศุกร์
ขายดีแน่นอนอ่ะ อันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวไปเจอกันเทปหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
อันนี้เมนู
นี่เป็นของเด็ดพอดีผมเลือกไปเห็นไม่ดีที่ร้าน
ของเด็ด
เพราะว่าเขาต้องจองสมมติถ้าเราจองวันนี้เราจะได้กินพรุ่งนี้นะพวกคอเป็ดตูดเป็ดเนี่ย แล้ววันนี้มันมีของเด็ดคือ ในคอเป็ดมันจะมีสมองอยู่เห็นนะตรงหัวมัน นี่เขาแย่งกันกินนะ
จริงว่ะนี่เป็ดจริงๆอ่ะ
ใช่เป็ดสินะ
ไม่อะไรเรียกว่าอะไรหัวเป็ดจริงๆอ่ะ อย่างนี้มีแค่นี้เองเหรอ
ใช่
รสชาติเหมือนไข่ปลาแต่ว่า เนื้อสัมผัสเหมือนตับนิ่มๆ
ก็ผมบอกแล้วของดีของดี
เหมือนเครื่องในอ่ะ
นี่ตากล้องพี่เขา
นี่ครับสมองเป็ด
ไอตัวนี้ชอบแดกแปลก
อร่อยอ่ะ
มันอ่ะมันอร่อย
เออ ไอ้มีว่าวะเชียว
เป็ดหนึ่งตัวยังมีสมองนะคนบางคนยังไม่มีสมองเลย
ใช่ ผมมาวะ
ไม่ใช่